สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 พบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ได้รับมอบหมายให้จัดตั้งศูนย์สนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์ขึ้น โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางภาครัฐ และภาคประชาสังคม ภายใต้ชื่อ ภารกิจลมใต้ปีก จัดส่งออกซิเจนทางการแพทย์ให้แก่ผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่แยกกักตัวที่บ้าน และที่ชุมชนหรือศูนย์พักคอย ซึ่งบางรายจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนทางการแพทย์ เพื่อประคับประคองอาการระหว่างรอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล มีทีมบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการติดตั้งอุปกรณ์ออกซิเจนที่ได้มาตรฐาน พร้อมแนะนำวิธีการใช้งานที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัย รวมทั้งมีระบบการบริหารจัดการคลังอุปกรณ์ การเบิกจ่าย การขนส่ง การติดตามที่เป็นระบบ
เราจะมีศูนย์นะครับรับข้อมูลนะครับผ่านช่องทางที่เราเรียกว่าทางโทรศัพท์ก็เป็น 1426 สายด่วนของเรานะครับหรือจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับจิตอาสา .care หรือจะเป็น portal เว็บของเรานะครับ Oxygen นะครับแล้วก็ .hss นะครับซึ่งเป็น portal เว็บของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ
ศูนย์สนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์ตั้งอยู่อาคารกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จะดำเนินงานในรูปแบบ One Stop Service โดยมี Call Center สายด่วน 1426 ให้บริการรับเรื่อง ขอรับการสนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์ พร้อมประเมินอาการผู้ป่วย เพื่อวิเคราะห์ความจำเป็นในการใช้ออกซิเจน และแจ้งข้อมูลความต้องการไปยังหน่วยจัดเก็บออกซิเจน จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการส่งต่อท่อออกซิเจน หรือเครื่องผลิตออกซิเจน ให้ผู้ป่วยถึงที่พัก พร้อมแนะนำการใช้งาน รวมทั้งเปลี่ยนท่อใหม่ หรือเติมก๊าซออกซิเจนให้ตามที่ผู้ป่วยร้องขอ นอกจากนี้ยังมีระบบติดตามอุปกรณ์ออกซิเจนที่ให้บริการ และระบบติดตามการใช้ออกซิเจนของผู้ป่วย เพื่อให้การสนับสนุนออกซิเจนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
สายครีเอเตอร์ห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะ กับงานสัมมนา The Art of Humor Marketing เสียดสีให้โดนใจ ใช้ยังไงให้โดนเธอ ล้วงลึกกลยุทธ์กับกูรูแห่งการเสียดสีที่คุณห้ามพลาด เทคนิคสร้างคอนเทนต์ ตลกร้ายยังไงให้ปัง เจาะลึกทำไมคอนเทนต์เสียดสีถึงโดนใจคนไทย ชมไลฟ์สดกับเบียร์สรัญยู แอดมินเพจ Buffalo Gags เจ้าของแบรนด์น้ำพริก และแคบหมูยายน้อย Arty Milk แอดมินเพจ Powerpuff Gay เจ้าของช่อง TikTok ผู้สร้างคอนเทนต์วาไรตี้สายฮา และทิปมันทิตา นักเขียน bestseller เจ้าของเพจและสถาบัน Digital Tips Academy ร่วมรับชมไลฟ์ได้ทาง Facebook และ YouTube วันที่ 3 ตุลาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกาที่จะถึงนี้ค่ะ
ขอต้อนรับกลับมาใน 168 ชั่วโมงในช่วงสุดท้ายกับ STARNETWORK เรื่องราวของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ วันนี้มีเรื่องราวของการประกบคู่กันระหว่างคุณกลัฟกับคุณเจนนี่ ละครเรื่องนี้ของคุณไก่วรายุทธที่ทุกคนจับตามองมาก ชื่อเรื่องก็น่าดูแล้วครับ มัดหัวใจยัยซุปตาร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กันกับฝ้ายธนวันกับ STARNETWORK เราจะรวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในคืนวันอาทิตย์ค่ะ เริ่มเรื่องแรกกันที่ละครเรื่องใหม่อย่างมัดหัวใจยัยซุปตาร์ กับการเป็นพระเอกครั้งแรกของหนุ่มกัฟจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ หลังจากที่ได้ดูผลงานของหนุ่มหล่อมัดใจสาวๆ อย่างหนุ่มกัฟตอนนี้ก็มีข่าวดีเตรียมลงสนามเปิดผลงานละครเรื่องแรก ภายใต้ชายคาช่อง 3 กัน ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัว ประกบนักแสดงสาวรุ่นพี่ระดับตัวแม่ อย่างเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือเจนนี่เทียนโพสุวรรณงานนี้คุณแม่หน้าเด็ก สาวเจนนี่ comeback งานแสดง หลังจากที่หายจากหน้าจอไปนานถึง 2 ปี และการกลับมาครั้งนี้ เตรียมพร้อมเป็นเจ๊ดันหนุ่มกัฟลงละครเรื่อง มัดหัวใจยัยซุปตาร์ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีชื่อเรื่องก็บอกได้แล้วว่าต้อง feel good แน่นอน แซ่บฟินจั๊กจี้หัวใจขยี้จิตแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยรับรองความน่ารัก แล้วก็อาจจะมีการฟินจิกหมอนกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ มากันที่ข่าวต่อไปคุณผู้ชมค่ะ เรื่องนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องแอลลี่อาชิรยาค่ะ ที่เพิ่งจะสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยดังที่อเมริกา ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาด้านดนตรีสุดปังเลยค่ะ บอกได้เลยว่าน้องเอลลี่ในวัย 17 ปี สาวน้อยที่มาพร้อมกับความสามารถและพรสวรรค์ ลูกสาวสุดสวยของคุณพ่ออ่ำอมรินทร์เธอนั้นนอกจากจะมีความสามารถด้านการร้องเพลงแล้ว แต่เรื่องการเรียนก็ไม่แพ้กัน เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา คุณจอยอัจฉริยาคุณแม่ของน้องแอลลี่ ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ประกาศข่าวดีว่าน้องเอลลี่ ได้รับการตอบรับเป็นนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สถาบันการศึกษาด้านการดนตรีที่ชื่อดัง ที่เหล่าวงการนักร้อง นักดนตรีชื่อดังทั่วโลก ก็เคยจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ งานนี้คุณแม่ภูมิใจมากค่ะ ทางเราก็เชื่อว่าแฟนคลับชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็ภูมิใจในตัวแอลลี่มากๆเช่นกัน We so proud of you ค่ะ ยังไงต้องขอฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องแอลลี่ด้วยนะคะ ทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็ด้านการร้องเพลงนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ STARNETWORK ที่เราได้รวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนอนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วฝ้ายขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการนี้ครับ วันนี้หมดเวลาลงเรียบร้อยแล้ว คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ